หลังจากที่พี่ได้เป็นราชาโจรสลัดใน Blox Fruits พี่ก็ได้ทำการวางมือไปนานมากกว่า 100 ล้านปี และนี่คือการผจญภัยครั้งใหม่ Meme Sea มาดูกันว่าพี่เทพจะเอาตัวรอดในทะเลแห่งมีมได้หรือไม่ ไปดู เฮ้ยน้อง พี่ live stream ทุกวันตอน2 ทุ่ม อย่าลืมมาดูพี่ด้วยเว้ย เข้าใจเปล่ามาดูพี่ด้วย ตอนนี้เราเข้ามากันในทะเลมีมแล้วนะครับ มาดูว่า มันเล่นยังไงนะทุกคนพี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ที่สุ่มผลหรือเปล่า เหมือนว่าจะเป็นrandom power นะ จะเป็นที่สุ่ม เอ้ย สุ่มผลนะทุกคน ที่สุ่มผลปีศาจนะก็ 25,000นะ ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้เอาอะไรวะเนี่ย25 gem random power 25 gem ไม่มีเหมือนกันว่ะ เรามีแค่หมัดเปล่าๆนะตอนเนี้ย มีแค่หมัดเปล่าๆนะ มาดูว่า มันเล่นยังไงนะ น่าจะเล่นเหมือน Blox Fruits ไหมทุกคน น่าจะเล่นเหมือน Blox Fruits ไหมเดี๋ยวขอหาที่ฟาร์มก่อน เฮ้ย นี่ไงแดด step Blox Fruits พี่ยังดีอยู่ว่ะ อันนี้ที่ซื้อดาบนี่ว่า มันเป็นที่ซื้อดาบนี่ว่า skill Z เอ้ย นี่ไงทุกคน skill Z เป็นการต่อยหมัดรัวๆนะ เดี๋ยวขอหาก่อน quest มันอยู่ไหนวะ นี่เหรอ quest เฮ้ย นี่ไง นี่ไง quest มันบอกว่าให้ต่อยไอ้ป๊อปป้าคือไอ้ตัวเนี้ย5ตัวนะทุกคนมา เฮ้ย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  สวย ชิวว่ะ เดี๋ยวเจอ step ฟาร์ม Blox Fruits อะบอกเลยวันเดียวเวลตัน เจอ step ฟาร์ม Blox Fruits แน่ วันเดียวเวลตันอุ้ย โอ้โห เวลขึ้นรัวๆเลยว่ะทุกคน อัพ stat ก่อนนะ เหมือนว่าคล้ายๆ Blox Fruits เลยไหมทุกคน อัพ stat ก่อนนะ เหมือนว่าเราอัพอะไรดี heart ก่อนไหม heart ก่อนไหม heart หรือ melee ดีวะ heart ก่อนปะ เต็มเลย โอ้ย เอาเฮ้ย โดนรังแกอู้ พี่เทพโดนรังแกว่ะแป๊บนึงนะ มันปิด PVP ได้ไหมอะ เดี๋ยวพี่จะอัพ stat ก่อนนะ ไหนวะ stat เมื่อกี้มันอยู่ไหนนะ อัพเกรดไปเลยอุ้ยตอนนี้เรามีเลือด700แล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปฟาร์มไอ้ป๊อปป้านี่ก่อนนะ บอกเลยฟาร์มวันเดียวเวลตันอะ ตรงนี้เหมือนจะมีกล่องโอ้ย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 ลาวา เหมือนจะมีกล่องอะไรด้วยนะทุกคนอุ้ยนี่ไงกระโดดได้หลายทีด้วยโอ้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 ยกล่องอะไรโอ้ย อันนี้เป็น quest นะ quest ให้เราคลิก ลีฟว่าป้าลาวาไอ้นี่หรอ คลิกให้ถึง 1,000 นะเพื่ออะไรวะได้เงิน 50,000เออดีว่ะ นั่งกดแม่งไปให้ถึง 1,000 อ่ะใครจะกดก็กดอ่ะกูไม่กดแล้วกันเสียเวลาว่ะ เสียเวลาเกินว่ะอันนี้เวลเท่าไหร่อ่ะเวล150ตอนนี้เราเวล30นะทุกคนเดี๋ยวเราน่าจะต้องกลับไปฟาร์มที่ใหม่ก่อนไหม อันนี้เวล50เราน่าจะต้องฟาร์มตรงนี้ถึงเวล50ก่อนนะทุกคน อุ้ยใครมันปล่อยขี้ไก่ขี้นกอะไรเต็มเลยวะเนี่ย ใครมันปล่อยขี้ไก่ขี้นกวะเมื่อกี้ แม่งจะมารบกวนการฟาร์มอย่างเดียวเลย นี่ไงเจอหมัด skill พี่เทพไปดิ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เวล50กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนที่ฟาร์มนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มผลปีศาจก่อนนะครับตรงนี้แบบ ทุกคนเขากำลังแบบแลกผลปีศาจกันอยู่อะเมื่อกี้เห็นผลระเบิดอะไรด้วยนะ มันจะมีใครใจดีให้ผลพี่เทพเปล่าวะ พี่ครับผมขอหน่อยครับอุ้ยอันนี้ไงมันมีแบบเข็มทิศบอกด้วยนะว่าเราจะต้องไปไหนต่อตรงเนี้ย ตอนนี้เรามีตังค์ทั้งหมด 46,000 นะทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มผลตรงนี้เลยดีกว่า ซื้ออะไรดูดีว่าจะได้ผลอะไร ผลอะไรวะ เฮ้ยขอได้ไหมพี่เฮ้ยทุกคนพี่ได้ผลไฟ โอ้ยมีคนใจดีให้ผลไฟว่ะทุกคนกินเลยดีกว่า กินเลย อันนี้จัดเก็บก่อนไม่รู้ว่าผลอะไรจัดเก็บไปก่อน อุ้ยมาแล้วทุกคนขอได้ไหมพี่ผมขอได้ไหม เฮ้ยใครมันระคงระคังอะไรนั่นน่ะวะเดี๋ยวเราไปฟาร์มที่อื่นต่อนะตอนนี้เราได้ผลไฟมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลอง skill ดูนะทุกคน skill Z นะทุกคนเปลวไฟนะทุกคนดู skill Z นะว่าจะเป็นยังไง เล็งมาก่อนนะเอ้ยเหมือนเป็นปืนไฟนะทุกคน ยิงไป โอ้ย skill X อะ ปล่อยไฟ โอ้โห skill โคตรเบาอะ skill โคตรเบาอะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อัพ skill นะทุกคน skill cooldown ไวอยู่นะ skill F อะ skill F บินใช่ไหม skill F น่าจะเป็น skill บินนะทุกคน เดี๋ยวเราจะอัพนะทุกคน เดี๋ยวเราจะอัพ stat นะทุกคนเป็นค่า power นะทุกคนเราจะอัพให้เต็มเลยนะ จัดไปทีนี้ skill เราก็โคตรแรงแล้วนะทุกคน นี่เราจะเอามอนมารวมกันก่อน step Blox Fruits ต้องมาแล้ว step เก่า Blox Fruits คอยดูนะน้องๆดูคอยดู step เก่า Blox Fruits ให้ดี นี่ skill อย่างแรงอะ่ะ ดู step เก่า Blox Fruits พี่ด้วย โอ้โหเวลอย่างเยอะทุกคนเป็นไง step เก่า Blox Fruits พี่พอใช้ได้ไหมน้องๆ step เก่า Blox Fruits นะเอามาใช้ ในทะเลมีมซี นี่เรารวมมอนก่อน ตอนนี้เราก็จะฟาร์มวนไปนะทุกคนจนกว่าจะถึงเวลเท่าไหร่นะ เวลต่อไปน่าจะเป็น100บวกนะทุกคนเดี๋ยวเราจะฟาร์มไปให้ถึงเวล100บวกนะทุกคนโอเคปะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เวลเรา100แล้วนะครับเหมือนว่ามันจะให้เราเปลี่ยนที่ฟาร์มแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่มันน่าจะขายดาบป่ะทุกคนตอนนี้เรามีตัง 100,000เอาง่ายคือเกือบ120,000อ่ะแต่ว่าอันนี้มันดาบคาตานะมัน 5,000 อ่ะ เราไม่ซื้อนะครับทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่จากประสบการณ์การเล่น Blox Fruits และน่าจะเป็นของกากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บตังค์เอาไว้ซื้อของดีข้างหน้านะครับ ตอนนี้ เราเวล100แล้วเดี๋ยวเราให้มันนำทางไป quest ต่อไปก่อนนะทุกคนนู่น quest ต่อไปอยู่นู่นนะทุกคน เฮ้ยต่อไปมันเป็นบอสนี่ว่า บอส100นะบอสฟอปบิ๊กฟอปป้า บิ๊กฟอปป้านะครับเวล100นะโอเค เดี๋ยวพี่จะ up skill เป็นขอ up skill ก่อนเป็นผลปีศาจนะครับเป็นพลังหมดเลยนะ อัปเกรดไปเลยโอเคตอนนี้ stat เราหมดเรียบร้อยละ up skill เป็นผลปีศาจหมดเลยนะ ส่วนเลือดเราก็เวล31พอนะทุกคนเราเน้นแบบวิ่ง spam skill เอาอะมา ลุย เฮ้ยมันอึดอยู่ว่ะอึดอยู่ว่ะ อึดก็แย่ละอุ๊ย skill พลาดนะทุกคน เจอกระสุนเพลิงหน่อยเป็นไงไอ้บิ๊กฟอปป้า ทำอะไรพี่ไม่ได้นะครับน้องเพราะว่าตอนนี้พี่โคตรตึงอะ ทำอะไรพี่ไม่ได้นะครับน้องเพราะว่าตอนนี้พี่โคตรตึงอะน้อง เวลต่อไปที่มันจะต้องใช้นะครับคือ150บวกนะครับโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะฟาร์มตรงนี้กันไปยาวๆเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่พี่ส่งไอ้บิ๊กฟอปป้าไปเกิดหมื่นแสนล้านภพหมื่นแสนล้านชาติไม่รู้ตั้งกี่ภพกี่ชาตินะครับ ตอนนี้เวลเราก็ครบ150กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปนะครับ ไปละไอ้นี่แม่งกระจอกเกินว่ะไม่คณามือพี่เลยน้อง
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่พี่กระทืบไอหมาหน้าตูดนี่มาเป็นเวลาแค่แป๊บเดียวนะครับทุกคน ตอนนี้เลเวลพี่ก็ครบ300เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมันจะให้เรานะครับเปลี่ยนเกาะนะไปเป็นเกาะน้ำแข็งตรงนู้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาไว้ต่อกัน part 2นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วน้องๆเคยประจนภัยในทะเลมีมกันหรือเปล่าครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย